Add role นี่ ID นี่ add เป็น add role member โอเคเรียบร้อย ก็จะบอกเวลา1วัน1นาทีโอเคจากนั้นเราก็ซื้อ ปึ๊บกดซื้อ 20 บาท ทีนี้มันก็ได้ role มาละ นี่เงินก็หมดละ โอเค ก็สวัสดีครับอยู่ผม Natsume Rikun เช่นเคยนะฮะก็วันนี้ผมจะมา รีวิวไม่ใช่เด็ก มา ขาย มันเป็นมารีวิวระบบ เช่านะครับผม ระบบเช่ายศนะฮะระบบบอทเช่ายศนะครับผมก็จะเป็น ระบบที่ ซื้อ แล้วจะได้ยศนะฮะแล้วก็ หมดอายุนะครับก็คือถ้าหมดอายุแล้วก็จะ ยศก็จะหายอะไรประมาณนั้นนะฮะใช่เป็นระบบเช่ายศครับ อย่างเช่น เป็น ก็จะมีแบบว่าเป็น3วันเอ้ย30วัน90บาทนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ตามนี้1ปีมีถาวรครับไปซื้อกันได้นะครับ ก็เติมเงินนะฮะแล้วกดซื้อนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะซื้อนะครับเราต้องไปที่ เว็บ Discord ครับ discord.com นะฮะ discord.com นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่ นักพัฒนานะครับผมแล้วก็เริ่มต้นการใช้งานแล้วมาที่ตรงนี้ App Application นะครับจากนั้น ให้เราสร้างบอทหรือคุณมีบอทอยู่แล้วก็แล้วแต่ให้คุณสร้างบอทขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นสร้างแอปบอทขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับผมก็จะตั้งชื่อว่า Natsume Rikun นะครับมานี้สร้างชื่อแบบนี้นะครับอ้าวกด Natsume Rikun แบบนี้นะครับโอเคก็สร้างครับเรียบร้อยแล้วคุณก็ใส่รูปโลโก้ใส่อะไรไปนะครับ นะครับใส่รูปโลโก้ใส่รูปอะไรไปอย่างเช่นผมก็ใส่รูปโลโก้นี้ไปนะครับมานี้นะครับ จากนั้น แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงคำว่าบอทตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เรากดเปิด3ตัวนี้นะครับเปิด3ตัวนี้นะโอเคเปิด3ตัวนี้นะครับผม เปิดแล้วกด save นะครับผมจากนั้นให้เรามาที่ reset token นะครับแล้วก็กด reset token นะครับโอเค ก็กด reset token แล้วมันก็ได้โทเค็นมานะครับแบบนี้นะโทเค็นมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นให้เรามาที่ นี่เลยครับ บัดดี้ Discord ซื้อได้เลยนะครับจากนั้นเราก็เติมตังค์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้นะครับ โอเคแล้วกดสั่งซื้อเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากรอกโทเค็นเข้าไปนะครับกรอกโทเค็นเข้าไปนะครับ นี่โทเค็นที่ได้มาจะเป็นโทเค็นนี้นะ โอเค โทเค็นเสร็จแล้วเราก็ปิดไปครับปิดไปนะครับแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราไปต้องการ คุณต้องการให้บอทใช้ในเซิร์ฟเวอร์ไหน ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ไหนคุณก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้นอย่างเช่นผมจะใช้ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมก็กดคลิกขวาแล้วก็ copy ID server มานะครับ copy ID server มานะจากนั้นให้เรากดสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ ID server ตรงนี้ไปนะครับผม แล้วกดสั่งซื้อปุ๊บ มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับก็จะบอกว่าวันซื้อล่าสุดแล้ววันหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้นะ นะครับคนซื้อซื้ออะไรครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ทีนี้เราก็ต้องรอแอดมินให้แอดมินอ่ะเซตระบบให้เสร็จก่อนนะครับผมนะพอแอดมินเซตระบบเสร็จแล้วเนี่ย ก็ คุณก็จะตั้งค่าได้เลยนะครับ โดยการที่ พอเซตระบบปุ๊บใช่ไหมเสร็จแล้วคุณก็มาที่ดิสคุณได้เลยนะครับจากนั้นคุณก็ทำการเชิญบอทมาที่ดิสคุณนะบอทของคุณนะครับ ก็แล้วจากนั้นก็ทำการ สร้างห้องขึ้นมานะครับ ก็จะมีในห้องของห้องซื้อ เช่ายศแล้วกันเช่ายศแบบนี้นะครับโอเค แล้วผมก็สร้าง เช่ายศแล้วก็สร้างห้องแจ้งเตือน คนเช่ายศประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้โอเค จากนั้นเราก็ทำการพิมพ์คำสั่งทับ setting นะครับ setting นี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกห้องเช่ายศนะครับ ใส่ข้อความคำอธิบายนะครับผมเช่นแบบว่าระบบ เช่ายศประมาณนี้นะครับถ้าคุณต้องการให้ ข้อความมันลงมาด้านล่างก็ให้เป็นทำแบบนี้นะครับผมทับ โอ้ยกดผิด ไม่ใช่ไม่เป็นไรค่อยแก้ไขใหม่มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ กดไปกด enter ถ้าคุณต้องการให้ ข้อความนั้นมัน เป็นวรรคลงมาข้างล่างครับระบบ อาจจะผมแก้ใหม่ระบบ เช่ายศ นี่ทับ n นะครับเนี่ยก็จะเป็นทับมาทางซ้ายแล้วเป็นตัว n นะครับ ให้มันลงมาด้านล่างนะครับเช่น ทดสอบ ไม่ใช่เดี๋ยวเอาเป็น เช่า ด้าน วันนี้นะครับ จากนั้นคุณจะใส่ห้องแจ้งเตือน นี่อันนี้จะเป็นห้องแจ้งเตือนเวลามีคนซื้อนะครับ แล้วก็เรียกห้องมานะครับ ห้องนี้ แจ้งเตือนเช่ากด enter ไปครับ ก็จะทำการแก้ไขให้เรานะครับ อัปเดต โอเค นี่เห็นไหมมันก็จะมาด้านล่างแล้ว จากนั้น ก็ระบบเติมเงินก็จะมีระบบเติมเงิน 3 ช่องทางนะครับ ก็จะเป็น บัญชีคุณเลยนะครับ ก็จะเป็นบัญชีคุณโดยตรงเลยนะครับผมนะ ก็วิธี setting ก็ เดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันนะครับวิธี add สินค้านะครับ add product นะครับ อย่างเช่น คุณต้องการให้มันมีกี่วันบ้าง อย่างเช่นผมต้องการ เช่ายศให้เช่ายศประมาณ เนี่ยทดสอบให้ดูแล1นาทีโอเค อย่างเช่น อ๋อลืมมึงบอกไปว่าเราสามารถสร้างขึ้นมาอีก channel หนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะทำแยกก็ได้นะครับ สมมติเช่าแยกอะไรเงี้ยก็ไปนะครับ แบบนี้ปึ๊บแล้วคุณก็ทับ setting แบบนี้แล้วก็ตามด้วย channel เหมือนเดิมเลยฮะ คุณจะตั้งอะไรจะแบบนี้นะครับ แล้วแต่คุณนะ สามารถทำแยกได้นะครับ แบบนี้นะ สามารถทำแยกได้คุณก็ปิดไป มาดูตรงนี้กันต่อ ต่อไปเรามา add product ครับ แล้วก็พิมพ์ทับ add ไม่ใช่ดิ ทับ item add นะครับ แบบนี้แล้วก็ channel ไหน ก็คือ channel นี้นะ เช่า นะครับ แล้วชื่อสินค้านะครับ อย่างเช่น เช่ายศอะไรก็ว่าไป VIP แบบนี้ก็ได้ ผมกดผิด VIP ครับ VIP นะ1นาทีก็ว่าไปเดี๋ยวผมใส่เป็น1นาทีก่อน เอาไป test ก่อนแล้วกัน นะ ไม่ใช่เด็ก เอาเป็นแบบ test มุม มองมุมมองVIP ประมาณแบบว่าให้ผู้ใช้ทดสอบเล่นก็ได้1นาทีนะจำนวนเงิน0 บาท0 บาทไม่ได้นะ ต้องใส่จำนวนเงิน1 บาท10 บาทไป มันก็เป็น ทด เป็นราคาได้เป็นราคา10 บาท วันนี้ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงิน10 บาท แล้วก็ส่วนของ per อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่า อันนี้เป็นตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นแบบว่าคุณต้องการให้ตำแหน่งเนี้ยมันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่ อย่างเช่นคุณต้องการให้อยู่ระดับแรกก็เป็นอันที่หนึ่งครับแบบนี้นะ จากอีโมจิ อีโมจิเราก็ใส่สร้างอีโมจิขึ้นมาก่อนนะครับ เราต้องมีก่อนนะครับเราต้องมีอีโมจิก่อนนะครับ ให้เราอัพเอาอีโมจิเข้าไปแบบนี้นะ แบบนี้ แบบนี้ไปนะครับ นะครับ อัพไปเรียบร้อย จากนั้น เอ้ยผมทำผิดช่องมาเนี่ย เอ้ยผมทำผิดห้องอะเด็ก เดี๋ยว setting ใหม่ เดี๋ยวผมสอน setting ใหม่ให้เรียบร้อยเสร็จเหมือนเดิม โอเค เมื่อกี้ผมทำผิดห้องโอเคผมมาทำห้องนี้นะถูกละห้องนี้นะครับ พอใส่อีโมจิใช่ไหมใส่อีโมจิ เราก็มาที่ห้องสักห้องหนึ่งก่อนนะครับ แบบนี้ห้องสักห้องหนึ่ง แล้วให้คุณมาที่อีโมจิคุณ add อีโมจิใช่ไหมก็ไปที่ห้องตัวเอง เช่นเป็นห้องนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่อีโมจิแบบนี้นะ จากนั้นให้กดคลิกตรงนี้นะครับผม แล้วใส่เครื่องหมายทับแบบนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับ แล้วกดลบตรงนี้ออกครับ นี่แบบนี้มันก็จะได้เลข ID อีโมจิมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ เราอย่าใส่มั่วนะครับ ถ้าใส่มั่วมันจะ error นะครับ ให้เรา ใส่ให้ต้องใส่ให้ถูกนะครับ โอเค จากนั้น time นะครับ เวลาหมดอายุใส่ยังไงนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการให้ เช่า 1 นาทีเนี่ย คุณก็ใส่เป็นอะไรเลขอะไรนะครับเรามาทำพิมพ์ทับ time นะครับ เพื่อจะดูว่าเราต้องใส่อะไร อย่างเช่นมี 1 ปี มี เวลาให้หมดนะครับ1นาทีเราก็ใส่ 1 นาทีไปแบบนี้ จริงพิบ นี่ก็จะบอกเวลามาเป็น60,000นะครับ แล้ว copy นี้ไปใส่ 60,000กดผิด สมมติว่าคุณต้องการให้ใส่เป็น 30 วันนะครับ 1 เดือน หรือเป็น 1 เดือนก็ได้1 เดือน 1 เดือนตรงนี้ 1 เดือนก็ใส่เลข 1 ไปนะครับ แบบนี้ก็จะบอกเวลาหรือคุณก็เอาตัวเลขนี้ไปใส่นะเดี๋ยวจะเป็นแบบว่า 1 วันเนี่ย time เอาเป็น 1 วัน แล้วก็ 6 ชั่วโมงก็ได้แบบนี้ครับแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่มันก็จะบอกเวลามาให้เรานะครับ มันจะบอกเลขมาให้เรา แล้วก็เอาเลขนี้ไปใส่เช่นผมเอาใส่1 นาทีก่อน เอาเลขนี้ไปใส่นะ ปึ๊บ ไม่ใช่ผิดห้องอีกแล้วห้องนี้ โอเค ปึ๊บ ใส่ไป enter ปึ๊บ นี่มันก็จะบอกรายละเอียดว่า ID อะไรนะครับ อันดับที่เท่าไหร่ ห้องอะไรนะครับ ชื่อรายละเอียดประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วแบบนี้นะ มันก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับแบบนี้เห็นปะ ซึ่งเราต้อง copy ID มาครับ สมมติว่าตอนนี้มันยังไม่มีบทบาทนะครับที่ต้องให้ครับ เช่น คุณก็ต้องมาตั้งบทบาทก่อนเนาะ คุณต้องมาสร้างบทบาทก่อนนะก็สร้างบทบาทก่อนนะครับโอเค เวลาจะเพิ่มบทบาทเข้าไปเราจะเพิ่มกี่อันก็ได้ครับโดยทับพิมพ์ add role นะครับแบบนี้เราใส่ ID นะครับนี่ ID ตรงนี้นะครับใส่ไปตามด้วย role นะครับเป็น role แจ้งเตือน role member ก็ว่าไปหรือว่าจะเป็นนี่มันก็จะบอกนี่มันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้ว เราจะเพิ่มอีกก็ได้เพิ่มอีกสัก role นึง เป็นแบบนี้นะครับตามนั้นด้วย member แบบนี้ก็ได้นะครับโอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมมี role อะไรอยู่มี role share member ผมกดออกก่อนนะครับ จากนั้นให้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็มากด จากนั้นนี่ก็จะมีให้ดูรายละเอียดราคาต่างๆนะครับนี่กี่นาทีครับอันนี้จะเป็น1นาทีครับผมบอก10 บาทราคาเท่าไหร่อยู่ทั้งหมด เช็คจำนวนเงินอันนี้เช็คจำนวนมีเงินเท่าไหร่ ระบบเติมเงินก็จะมีระบบเติมเงิน3ช่องทางครับก็วิธีตั้งค่าระบบเติมเงินนะครับก็เรามาที่มาสักห้องหนึ่งก่อนครับห้องที่เป็นแบบ อย่าให้คนอื่นเห็นแล้วกัน แล้วก็พิมพ์ทับ setting นะครับ top up แบบนี้นะครับ ปึ้งมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาครับให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าคุณต้องการเปิดปิดว่าต้องการเปิดปิดไม่ให้ใช้นะเดี๋ยวก็เปิดปิดได้นะว่าไม่ให้ใช้ตัวนี้นะ ไม่ต้องใช้อั่งเปาอะไรเงี้ยใช้แต่พร้อมเพย์นะแบบนี้ก็ได้ครับกับ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะครับก็ผิดมาดู กดเติมเงินปุ๊บ นี่มันก็จะมีแต่พร้อมเพย์อย่างเดียวนะครับ นะครับ จากนั้น ก็บัญชีมันก็จะเป็นบัญชีเราเลยเนาะ มันจะเป็นบัญชีเราโดยตรงเลยนะครับผมก็ setting ก็จะมา setting ตรงนี้นะครับนี่กด setting อั่งเปานะครับแบบนี้ นี่ใส่เบอร์ตั้งค่าแล้วก็ใส่เบอร์ไปใส่เบอร์กรอกเบอร์ไปแบบนี้ครับเรียบร้อย แล้วก็มีพวกพร้อมเพย์อะไรพวกนี้เรียบ อะไรพวกนี้หมดนะฮะก็มีตั้งค่านะครับถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็ มาที่ ที่ผมแล้วก็สร้าง ticket นะครับสร้าง ticket ตรงนี้นะครับสอบถามได้นะครับเวลาซื้อไปแล้วนะครับ ต่อมาผมจะซื้อให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค กด ซื้อปุ๊บเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มียศนะปุ๊บ ตอนนี้ มันเอาผมใส่ ID ผิดห้องสักครู่นะ ถ้า ผมน่าจะใส่ ID ผิดห้องโอเค sorry เมื่อกี้ผมสั่งซื้อน่าจะผิดห้องแหละนะโอเค ผิดห้อง เอ๊ะ นะถ้าคุณใส่แบบผิดห้องหรือว่าไม่ได้ใส่ผิดห้องเด็กถ้าคุณ ไม่ได้ซื้อมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณหมดอายุมันก็ไม่ได้เช่ามันจะขึ้นแบบนี้นะ เอ๊ะ สักครู่นะขอตรวจสอบก่อน อ๋อ ผมลืมสักครู่นะ ผมขอแก้แป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วอ๋อผมลืมใส่ผิดโอเคพอซื้อปุ๊บนี่กดสั่งซื้อใช่ไหม สั่งซื้อปุ๊บเรียบร้อยนี่ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนี่นะเรามาดูยศเราได้ยัง ยศยังไม่ได้ ทำไม ที่เราก็แอดยศนะถ้าเรากดจะดูรายละเอียดนี่ไอเทมก็ดูกดดูตรงนี้ได้เลย แบบนี้นะว่ามันจะได้บทบาทอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบนี้นะครับ อ๋อยศบอทนั้นต้องสูงกว่าด้วยนะครับผมลืมไปว่าบอทที่เราแอดเข้ามานะครับมันต้องสูงกว่านะครับ เราต้องสูงกว่านะครับโอเคลืมไป มันต้องสูงกว่านะครับเพราะงั้น โอเคเราต้องทดสอบก่อนนะครับหรือว่าคุณอยากดูรายละเอียดสินค้านะครับก็กดดูที่ view ครับ view item เลือก channel ก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่เลือก channel มันจะเป็นแบบทั้งหมดนะครับ จะเป็นทั้งหมด แต่ถ้าเลือก channel มันก็จะขึ้นเฉพาะ channel นั้นนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับ โอเค ลองผมจะลองซื้อใหม่นะครับตอนนี้นี่ตัง100กดสั่งซื้อใหม่ โอเค กดสั่งซื้อใหม่ครั้งหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยเนี่ยก็จะได้ยศมาแล้วนะครับเมื่อกี้เราบอทมันอยู่ต่ำเกินเลยจะไม่ได้ยศครับโอเค ทีนี้ เราก็รอไปประมาณ1นาทีครับ1นาทีมันก็จะ ยศมันก็จะถูกลบออกไปนะครับ จากนั้น มาดูวิธีการมันก็จะมีคำสั่ง add point ด้วยนะครับสมมติว่าเรายังไม่มี point เราก็ add point ไป 10 แบบนี้นะครับชื่อ member ปึ๊บแบบนี้10 point อันนี้ นะครับ add ไปแล้วที่ผมซื้อมา นี่มี100 point จะเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพิ่มอีก10 point มี100แล้วก็ดูว่ามีเท่าไหร่ ก็จะเป็น นี่110หรือว่าเราจะลบ point ผู้ใช้ก็ได้อย่างเช่นเป็น remove point นี่อย่างนี้นะ อันนี้คือหักไปนะครับหัก นี่โอเค remove เมื่อกี้เราเพิ่มไป10ใช่ไหม ตอนนี้มันหมดอายุแล้วนะครับเห็นไหมพอครบ1นาทีปุ๊บหมดอายุแล้วไปมันก็จะขึ้น มันก็ถูกลบไปแล้วครับ เราลบ point สัก10 point แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนี่ลบถูกลบไปแล้วนี่ก็มาดูปุ๊บเห็นไหมก็เหลือ100 point เมื่อกี้เรามี110นะครับหรือว่าเราจะ set point ก็ได้ set point เนี่ย set point คือแบบว่าให้ set point คงที่นะครับเมื่อกี้เรามี100 point ใช่ป่ะ ถึงว่าเราต้องการ set point คนนั้นให้เหลือสัก50 50ไปเลยไม่ใช่ไม่เอาไปเหลือครับ20เนี้ยให้เหลือสัก20แบบนี้นะครับปุ๊บ set point ปุ๊บเหลือ20แล้วนะ point ผู้ใช้ก็จะเหลือ20นะครับประมาณนั้นเป็นค่าคงที่นะโอเค อันนี้เรามีอะไรอีกผมมาดูก่อน เพิ่มยศเพิ่มอะไร จริงดูเวลาดู item ก็จะมีแก้ไข delete item อะไรพวกนี้ก็มีเช็คเงินผู้ใช้นะครับเช็คเงินผู้ใช้นี่เช็คแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เช็คกดข้อผิดพลาดเดี๋ยวผมแก้ให้ครับอันนี้ ก็มีอะไรอีก เราจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับ มีเยอะแยะนะครับก็ลอง มาใช้ดูมาใช้ดูนะครับ Add role เพิ่มก็ได้หรือว่า เราจะเพิ่มสร้างขึ้นมาอีกเพิ่มก็ได้นะครับก็ ถ้าเป็น role ที่ไม่ใช่เด็กถ้าเป็น เรียกว่าอะไรนะ ผมจะให้ดู set item add นี้ คุณจะแก้ไขหรือลบคุณก็ต้องจำ อันนี้คือแก้อันนี้คือ add นะครับ สมมติว่าคุณต้องการ ไม่ใช่เด็ก นี่ตรงห้องนี้ใช่ป่ะชื่อ1เดือน1วัน1วัน1วัน จน1วัน ก็ถ้าเป็น1วันขึ้นไปนะครับ1วันขึ้นไปก็จะมีระบบแจ้งเตือนนะครับสำหรับคนที่ หมดอายุ30 20 บาทนะ ราคา มันก็จะมีการแจ้งผู้ใช้นะว่าคุณใกล้หมดอายุแล้วนะอะไรเงี้ยตำแหน่งที่2อีโมจิ จำนวน1วันเท่าไหร่1ชั่วโมง1วัน1 time แล้วก็1วัน60ปี61นาที ใส่แบบนี้กัน ก๊อปมาแล้วก๊อปมาใส่ นี่ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ มีมา1วันแล้วก็ add รถ add role ตามด้วย ID เอ้าเมื่อกี้ผมลืมไปดูถ้าคุณจำ ID ไม่ได้ก็คุณก็ทำทับ view นะครับ view item ตามด้วย channel เช่าคุณก็ดูว่าID อะไรนี่เห็นไหมก็ ID นั้นมาครับ เมื่อกี้ผมจะ add role item นี่ ID นี่ add เป็น add role member โอเคเรียบร้อยก็จะบอกเวลา1วัน1นาที โอเคจากนั้นเราก็ซื้อ ฟึบกดซื้อ20 บาท ทีนี้มันก็ได้โลมาละ นี่เงินก็หมดละ โอเค เนี่ย เมื่อมันก็จะมีบอกนะว่าVP คุณใกล้หมดอายุอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเช่าใช้ได้นะครับผมก็นี่นะครับ อยู่ราคาเขาอยู่ประมาณนี้นะครับก็กดเติมเงิน มีทั้งเติมในส่วนของ พร้อมเพย์แล้วก็ QR code นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจ เช่าได้นะครับผมโอเคถ้าใครไม่เข้าใจก็กด ticket มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันมีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับบายครับ